ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ ISUZU D-Max อีกหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการควันดำ วิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้น กินเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เดินไม่สมบูรณ์ มีเสียงเคกดังมากนะครับ ช่างดลทำการตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยคอมพิวเตอร์สแกนเนอร์นะครับ พบว่าหัวฉีดสกปรกอุดตัน จึงถอดมาทำความสะอาดพร้อมล้างหัวฉีด พร้อมทดสอบหัวฉีดดีเซลทั้ง สี่ สูบ หัวฉีดดีเซลทั้ง สี่ สูบนั้นสมบูรณ์แล้วตอนนี้นะครับ สามารถล้างได้โชคดีมากๆ ถ้าไม่เช่นนั้นนะครับ ต้องเปลี่ยนหัวฉีดเลยทีเดียว มาตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของระบบน้ำมันดีเซล ปรากฏว่าพบว่าน้ำมันดีเซลสกปรกมากๆนะครับ ต้องยกถังน้ำมันดีเซลออกมาล้างทั้งระบบ แล้วก็กรองโซล่านะครับ มาดูกันครับกรองโซล่านะครับสกปรกมากครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ เป็นสีดำนะครับ นี่คือน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันโซล่านะครับที่อยู่ในถังเชื้อเพลิง เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมหัวฉีดถึงได้สกปรกอุดตัน น้ำมันสำคัญมากๆนะครับ เติมบ้างนะครับ น้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมเดือนละ หนึ่ง ถังหรือ สอง เดือนสัก หนึ่ง ถังนะครับ แล้วก็กรองโซล่านะครับหรือกรองดีเซลนะครับ ควรเปลี่ยนด้วยนะครับ ทุกๆ สี่หมื่น กิโล ถอดมาดูก่อนนะครับว่าสกปรกมากไหม ถ้าสกปรกมากในช่วงระยะเวลา สองหมื่น กิโลก็ต้องเปลี่ยนแล้ว แต่ถ้าสกปรกยังไม่มากสามารถใช้งานได้ถึง สี่หมื่น กิโล สาเหตุน้ำมันสกปรกมากๆแบบนี้ มีโอกาสทำให้หัวฉีดสกปรกอุดตัน ปล่อยไว้นานเข้านะครับ ปลายหัวฉีดจะบวมแล้วก็แตก ทำให้ท่านต้องเสียค่าใช้จ่ายแพง นะครับ แพงกว่าการดูแลบำรุงรักษาด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ เคสนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ล้างระบบเชื้อเพลิงดีเซลทั้งระบบโดยการยกถังออกมา ล้างท่อทางเดินน้ำมันดีเซลทั้งระบบ เปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงดีเซล ล้างทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ ถอดชุดลูกลอยและปั๊มติ๊กในถังเชื้อเพลิง ออกมาล้างทำความสะอาดให้สะอาด แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ นี่คือการแก้ปัญหาสำหรับรถ ISUZU D-Max คันนี้นะครับ อย่าปล่อยให้รถของท่านเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับ ดูแลรถอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ การดูแลทำความสะอาดหัวฉีดสำคัญเช่นกันไม่ต่างกันนะครับ วิธีการบำรุงรักษาสำหรับท่านผู้ใช้งานรถในตระกูลดีเซล common rail นะครับ ล้างทำความสะอาดหัวฉีดดีเซล สาม วิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งนะครับ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลชนิดที่ผสมในถังดีเซลทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล วิธีที่สองนะครับทำการล้างหัวฉีดดีเซลนะครับ โดยใช้เครื่องล้างอัตโนมัติ วิธีนี้จะทำทุกๆ สองหมื่น กิโล และวิธีสุดท้ายคือวิธีที่สามนะครับ คือการล้างหัวฉีดโดยการถอดออกมาล้างและทดสอบหัวฉีดด้านนอก วิธีนี้จะทำทุกๆ ห้าหมื่น กิโล เพียงเท่านี้ครับ รถของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอน อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการตามคำแนะนำของช่างดลนะครับ รับรองครับรถของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่ต้องมาเสียตังค่าซ่อมแพงๆ ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการ อย่าลืมนำรถที่คุณรักเข้ารับบริการตรวจเช็คตามคำแนะนำนะครับ